นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มิตซูบิชิเมืองไทย ลุกขึ้นมาปกป้องส่วนแบ่งทางการตลาดโดยการสู้กับพี่ใหญ่โตโยต้าสำหรับครั้งล่าสุดก็ถึงขั้นเปิดตัวรถสกัด Travo กันเลย นั่นก็คือ Mitsubishi Triton Mega Cab Street ซึ่งจะเป็นการดีไซน์ใหม่โดยเฉพาะดีไซน์กันชนหน้ากระจังหน้าที่แตกต่างจาก Triton Mega Cab เดิมๆ ตั้งราคาแค่เพียง 649,000 บาท หรือว่าเพิ่มเติมจากปกติ 27,000 บาท หมายสกัดกั้น Hilux Smart Cab ทั้ง Body Travo และก็ Revo Z Edition เท่าที่เราได้ยินเนี่ยฮะ ก็คือเป็นการออกแบบจากทีมงานของไทย ให้สังเกตกระจังหน้าด้านหน้าให้ดีฮะ คล้ายๆ Darth Vader เลย เข้าใจอย่างหนึ่งว่าเป็นการแก้ใบหน้า original ให้มีความดุดันมากขึ้น คือผลลัพธ์ออกมาดีเลยครับ เพราะเท่าที่ดูเนี่ย โครงกระจังหน้ามันรับกับทรงตัวเตี้ยของ Triton Mega Cab อย่างดี แล้วดีไซน์ช่องดักลมทั้งหลายเนี่ยก็ดูเท่ขึ้นอย่างรุนแรงด้วย ความเท่ยังไม่สิ้นสุดครับ ยังมีล้อลายอลอย 17 นิ้วให้มาด้วย โดยรวมๆเนี่ยกระบะตัวนี้ดู smart ค่อนข้างพอสมควรเลยครับ นี่ก็นับว่าเป็นการโหมกระหน่ำทำตลาดรถกระบะตัวเตี้ยของ Mitsubishi อีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ 5 ปีก่อนเนี่ยพยายามปลุกกระแสรถกระบะตัวเตี้ย ก็ผลลัพธ์พอใช้ได้ครับ มาครั้งนี้ปลุกตลาดอีกรอบหนึ่งด้วยการ Minor Change กันชนหน้าอีกทีหนึ่ง เท่าที่ดูนะฮะ ตัว Mega Cab Street น่าจะขายซะยาวๆไปหลายปี ก่อนที่จะเจอกระบะ Triton Big Minor Change หลังจากนี้ก็ประมาณ 2-3 ปีข้างหน้า ส่วนผลตอบรับ Mega Cab Street จะเป็นอย่างไร ต้องดูยอดขายแล้วก็กระแสหลักครับ คันที่ 2 ของ Mitsubishi ที่ออกมาสู้กับ Toyota ก็คือ Xpander HEV ทั้ง 2 Body จะมาสู้กับ Veloz Hybrid ที่น่าจะเปิดตัวในไทยปีหน้า ทำไมต้องตั้งรับกันขนาดนี้ ก็คือเจ้า Xpander ในอินโดนีเซียเนี่ยมีการปรับโฉมหน้าใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการอัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่ม ไทยเราเนี่ยเป็นโรงงานผลิตตัวไฮบริดก็ต้องรับตัวออปชันหรือหน้าตาจากอินโดนีเซียมาติดตั้งใส่ก็คงจะไม่แปลก ซึ่งก็ดีครับจะได้รับมือกับ Veloz Hybrid ที่ดูแล้วว่าน่าจะกลับมาแรงอีกรอบ เพราะจุดเด่นของ Veloz Hybrid ก็คือประสิทธิภาพของระบบไฮบริด เมื่อสังเกตขุมพลังนี้ใน ATIV Hybrid แล้วก็ Yaris Cross Xpander Hybrid ในไทยเนี่ยมีการปรับปรุงดีไซน์ที่แตกต่างจากอินโดนีเซียบ้างเล็กน้อยสำหรับเวอร์ชันเมืองไทย ถ้าเป็นตัวมาตรฐานไฮบริดเนี่ยจะมีการสาดสีหลังคา two-tone มีการพ่นสี diffuser กันชนท้ายให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ และเปลี่ยนโคมไฟท้ายเป็นแบบสีใส ส่วนความหล่อของ Xpander Cross โอ้หล่อเต็มพิกัดเลยครับ ด้วยการรมดีไซน์ด้านหน้าให้เป็นสีดำล้วนๆอย่างเดียว ไม่มีสีเงินหรือสีโครเมียมติดตัวมา ทำให้ดูสะดุดตาแล้วก็ดูดุ และผมคิดว่าเป็น Xpander ที่สวยที่สุดเท่าที่ Mitsubishi เคยผลิตและก็ออกแบบมาด้วย ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นโคมไฟสีใสๆ แล้วก็ส่วนของกันชนด้านล่างท้ายก็จะเป็นโทนสีเข้ม Xpander รุ่นปี 2026 ทุกบอดี้ทุกรุ่น จะมาพร้อมกับการอัปเกรดอุปกรณ์มาตรฐานที่ดีขึ้นเยอะเลย ภายในห้องโดยสารติดตั้งหน้าจอสัมผัสสีขนาด 10 นิ้ว พร้อมอัปเกรดระบบเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย ส่วนถุงลมนิรภัยจากเดิมมีแค่ 2 ใบเท่านั้นก็อัปเกรดเป็น 6 ใบ ได้แก่ถุงลมคู่หน้า ม่านนิรภัยคู่หน้า แล้วก็ถุงลมนิรภัยด้านข้าง มีการเพิ่มเติมระบบความปลอดภัย Diamond Sense 360 องศา ก็ได้แก่ ระบบเตือนด้านหลังขณะถอยหลังออกจากช่องจอด ระบบสัญญาณเตือนจุดมุมอับสายตา ระบบ Blind Spot Warning และ Lane Change Assist ก็คือเตือนขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนการออกนอกเลน หรือว่า Lane Departure Warning และที่สำคัญมีการเพิ่มกล้องมองภาพ 360 องศาด้วย ทุกคนก็จะถามว่าทำไม Xpander ปรับใหม่สวยขนาดนี้แล้วความปลอดภัยอัปเกรดขึ้นมาก แต่มันยังขาดกักกักอะไรบางอย่างอยู่ ขาดอะไรรู้ไหม ก็คือพวก Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบที่ป้องกันการชนด้านหน้า FCW คือสอบถามมาได้ความอย่างนี้ครับ ด้วยความที่ Xpander เนี่ยตัวเนี่ยพัฒนามาตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งการพัฒนาสมัยนั้นเนี่ยก็จะต้องรองรับconfiguration ในเรื่องความปลอดภัยในของยุคสมัยนั้น เขาก็ไม่ได้พัฒนาในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์กล้องด้านหน้า หรือว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับด้านหน้ามาพร้อมกันในขณะที่ตอนพัฒนารถ ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถติดตั้งฟีเจอร์ที่เป็นแบบกึ่งกึ่งซอฟต์แวร์ได้ แต่ทำไมถุงลมนิรภัยอัปเกรด 2 เป็น 6 ได้ล่ะ คือระบบถุงลมนิรภัยนั้นเป็นระบบที่ความปลอดภัยเชิงกลไกครับ เป็นฮาร์ดแวร์ ดังนั้นเขาไปเพิ่มจุดยึดอะไรก็ตามเนี่ย มันทำได้สบายมากๆ ซึ่งผิดกับพวกซอฟต์แวร์ที่จะต้องพัฒนาออกแบบเขียนอีกเยอะเลยฮะ ดังนั้นถ้าอยากได้ระบบ ADAS ครบๆ ต้องรอโฉมถัดไปของ Xpander ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นภายใน 2 ปีข้างหน้า ส่วนคันสุดท้ายนะครับ ที่พยายามยื้อแล้วยื้ออีกก็คือ Mitsubishi Pajero Sport เวอร์ชั่นที่คุ้มค่าสุดๆ นะครับ ซึ่งจะเป็นฮึดสุดท้ายแล้วที่จะเอามาสู้กับ Fortuner แล้วก็ Mu X ส่วน Everest นั้นเขาก็ไม่สู้หรอกครับ เพราะว่า Everest จับตลาดบนเนาะ ตรงนี้นะครับเป็นเฮือกสุดท้ายของ Pajero Sport จริง ๆ ราคาคุ้มใครอยากได้รถ PPV ที่คุ้มทุกด้านก็เลือกดูก่อนที่ All New Pajero แท้ๆ Full Size SUV ขนาดใหญ่จะเปิดตัวในไทยกลางปีหน้าขึ้นไป และนี่คือความเคลื่อนไหวของ Mitsubishi Motor Thailand นะครับ ที่ทั้ง 3 คันจะโชว์ที่งาน Motor Expo 2026 ชอบติดตามข้อมูลข่าวสารวิเคราะห์หรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับรถ แล้วมีผมพูดด้วย โปรด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ